TC minus 80.
ช่วง TC -80 หรือ 80 ปีก่อน
80 years before the trial century,
ยุคทดลอง Trial Century
humankind had abandoned the comfort of a familiar world
มนุษย์ได้ทอดทิ้งความ สะดวกสบายของโลกที่คุ้น เคย
in order to attempt life
เพื่อพยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่บน
on EDN3.
EDN 3 ขณะที่การอพยพ
As emigration to the New World progressed, facilities were constructed to handle the growing population,
ได้ดำเนินไปได้มีการก่อสร้างอำนวยความสะดวกเพื่อรองรับ
and colonization appeared to be
ประชาชน และการตั้งอาณานิคมก็ดูเหมือนว่าจะประสบผลสำเร็จ
successful.
นะครับ หมวด A ได้ยึด B ไว้แล้วเคลื่อนพลเราจะคุมพื้นที่นี้ไว้เตรียมพร้อมไว้ล่ะรับทราบ ตรงนี้เป็นหน่วยทหารหน่วยหนึ่งกำลังเข้าไปยึด ในจุดจุดหนึ่ง เฮ้ยนี่มันเสียงอะไร อะไรกำลังจะมาเนี่ย เสียงอะไรกัน เฮ้ยนี่มันเอเลี่ยนโอ้โห ยิง นะครับเอเลี่ยนบุก เราเจอกับเอเลี่ยน เป็นกองรอมาเลยโอ้โห เกือบไป ดีแต่หลบทัน เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นรายงานมาสิพวกเรามีปัญหาแล้ว ดูท่าจะไม่ดีแล้วสิ เฮ้ยไอสัตว์ประหลาด
With the expansion of the colony,
เมื่ออาณานิคมขยายตัว
humanity encountered a new alien life form.
มนุษย์ ได้พบกับ สิ่งมีชีวิตต่างดาวสายพันธุ์ใหม่ที่ รู้จักกันในชื่อว่า
Known as the Akrid, they were immediately identified as a hostile presence.
อาคริต พวกมันถูกระบุว่าเป็นภัยคุกคาม
The humans had no weapons with which to repel Akrid aggression
มนุษย์ ไม่มีอาวุธที่จะ ขับไล่ พวกมัน
and were forced to retreat
และถูกบีบให้ต้อง ถอยออกจากบ้านใหม่ของพวกเขา
from their new home.
นายต้องยื้อไว้นะพวกเราจะทำเท่าที่ทำได้ เบอร์นี่ มาจิตล้อมมันไว้เร็ว เอานี่ไปกิน ยิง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  เฮ้ย พวกสัตว์ประหลาดนี่
While fleeing from the enigmatic menace,
ขณะที่หนีออกจากการ คุกคามมนุษย์ได้ก็
the humans discovered the precious thermal energy lying within the very bodies of the Akrid.
ค้นพบ พลังงาน ความร้อนอันล้ำค่าที่อยู่ใน ตัวของพวกอาคิด
It was a powerful new energy source.
มันเป็น แหล่งพลังงานใหม่ที่ทรงพลัง
Suddenly,
ทันใด นั้นมนุษย์
humankind was determined to fight.
ก็มุ่งมั่นที่จะต่อสู้ ลุยลุยบุกเข้าไป ลุยแกอยากลองเอานี่ไปกินซะ ยิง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 เหมือนมันจะไม่เป็นอะไรเลยเว้ย เฮ้อเอาละสิ ยิงไม่เข้าเลยเกราะมันแข็งมาก เอามาอีกตัว เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีตัวเดียวก็จะสู้ไม่ได้แหละเวนเอ้ย เอากระสุนหมดซะละ อีจะเดี๋ยว หยุดนะเว้ย ข้ายังไม่อยากตายนะเว้ย อีโอ้โห นี่ หุ่นยนต์มาช่วยแล้ว ไงล่ะ เท่ไหมล่ะ
The humans
มนุษย์ได้พัฒนาอาวุธที่สามารถ
developed a weapon capable of fighting back against the Akrid Scourge,
ต่อสู้กับ พวก อาคิด นั่นก็คือ
the Vital Suit, or VS.
Vital Suit หรือว่า VS ด้วยเทคโนโลยี
With VS technology, humanity has returned to EDN-3,
มนุษย์ได้กลับมายัง EDN
and the Great Colonization Experiment
3 และการตั้งอาณานิคมครั้งใหญ่ก็กลับมาดำเนินการต่อ
has resumed.
เอาละครับมา มีหุ่นยนต์มาช่วยละ เฮ้ย
Sorry I was late.
โทษทีนะข้ามาสาย เฮ้ย
Better late than never.
มาสายก็ดีกว่าไม่มาเกล มีอาคิดอยู่ตรงนี้ เริ่มโจมตีได้ รับทราบ มา หน่วยหุ่นยนต์มาถึงละ
Platoon A has encountered hostiles.
หมวด A ตรวจสอบ
Platoon B, what's your situation?
พบศัตรูหมวด B สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง ยังไม่มีอะไร เรากำลังเคลื่อนไปที่จุด
Understood.
นัด
I'll see you there.
โอเคเราเจอกัน เฮ้ย ไปนะวะ เฮ้ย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  มันจะวิ่งมาทับพวกเรานี่ เอา เจอหุ่น โอ้โห เรียบร้อยเป็นไงล่ะ เวน นายอยู่ไหนนะพ่อ ถอยไปนี่ไม่ใช่เวลาที่จะเป็นฮีโร่นะเว้ย เฮ้ย
Understood.
เข้าใจละ วัยรุ่นเซ็งเลย นี่คงเป็นพระเอกนี่เป็นพระเอกครับ เราจะได้เล่นเป็นพระเอก
22 years have passed since the second colonization.
ผ่านไป 22 ปีแล้วนับตั้งแต่การตั้งอาณานิคมครั้งที่ 2 VS ได้มอบ
The VS has given humanity a means to battle the Akrid.
หนทางให้มนุษย์สามารถต่อสู้กับพวกเอเลี่ยนแต่
But outside of direct combat with the monstrosities,
นอกเหนือจากการต่อสู้
there is no known method
กับพวก มันยังมีวิธีใดที่จะสามารถเก็บเกี่ยว
of harvesting the precious thermal energy.
พลังงานความร้อนอันล้ำค่านี้ได้ นี่ กรีนไอ เกลนายไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลยนี่ ไอ้กินไอมาละ ไอ้ตาเขียว ไอ้ปีศาจตาเขียว ยิงมัน โอ้โห อะไรกันโอ้โหแข็ง ถอยก่อน เฮ้ยไอ้เวน อยู่ไหนวะไอ้เวน พระเอกเราครับ กลิ่นปาก เหม็นมากเลยเว้ย ยิงมัน พระเอกเรา โดนต่อย งานเข้าแล้วสิ เฮ้ยลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา โอ้โหพ่อเรามาช่วยแล้ว ยิง ยิงมันก็ไม่เข้า เฮ้ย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 เวน เอื้อพ่อเราเสร็จไปละ พ่อครับ พ่อเราเดี้ยงละ โดนไอ้ตาเขียวกระทืบ
The intruders in the dome have encountered the Green Eye.
ผู้ บุกรุกในโดมได้เผชิญหน้ากับไอ้ตาเขียวแล้วครับ อ๋อรู้แล้ว
They had VS,
พวกเขามี VS
but they're up against the Green Eye.
แต่ ต้องเผชิญหน้ากับไอ้ตา เขียว
Would you like us to investigate?
ให้เราไปตรวจสอบไหมครับ
Yes, just in case.
ใช่กันไว้ก่อนก็แล้วกัน
Take your time.
แต่ไม่ต้องรีบล่ะ
Understood.
เข้าใจแล้วครับ
You should have played
จะเล่นตามน้ำไปก่อนก็แล้วกัน แกมีโอกาสแล้ว แต่ตอนนี้แกจะต้องตายเหมือนหมาข้างถนน โอ้โห น่าจะเป็นพวกตัวร้ายนะ ที่พูดแบบนี้ ตอนนี้พระเอกก็รอดมาได้แค่คนเดียว พ่อเราโดนจัดการไปละ หุ่น VS เราก็เสียหายจากการโดนไอ้ตาเขียวโจมตี อ๋อหมดสติละ อยู่ท่ามกลางพายุหิมะอันหนาวเหน็บ พระเอกเราจะรอดไปไหม ไอ้นี่มัน ฐานของใครกัน ฐานของพวกศัตรูงั้นเหรอ Lost Planet สงครามดาวเยือกแข็ง หลังจากที่เราหมดสติอยู่ในท่ามกลางพายุหิมะ เราก็มาโผล่ที่นี่ โดยมีใครมาช่วยเราไว้ นี่มันอะไรกันเนี่ย มีคนมาช่วยเราด้วย แกเป็นใคร วะ
You're full of surprises.
คุณนี่เต็มไปด้วยเรื่อง
That device on your arm is absorbing the thermal energy for use in your body.
เซอร์ไพรส์จริงๆเลยนะ อุปกรณ์ที่ แขนของคุณนี่ มันดูดซับพลังงานความร้อนเข้าไปร่างกายของคุณ
All done.
อ้าวเสร็จละ
Yuri, can I come in now?
ยูริ ฉันเข้าไปได้ไหม
The thermal energy and your arm will be our little secret.
พลังงาน ความร้อนกับแขนของ คุณจะเป็นความลับเล็กๆระหว่างเรา
It's complicated.
เรื่องมันซับซ้อนนะ
Come in.
ปิดความลับเรื่องแขน คนอื่นยังไม่รู้
Welcome back.
ยินดีต้อนรับกับ
Huh?
ต้อนรับกับอะไรวะ เราไม่รู้จัก กันนะ
Who are you?
พวก คุณเป็นใคร
Me? I'm Yuri.
ฉันเหรอฉันยู รินี่ก็ลูกะและก็ริก
That's Luca and Rick. Do you remember your name?
คุณจำชื่อคุณได้ไหม
Wayne.
เวนนะ
Excellent.
เยี่ยมมาก
You know, you were frozen inside your VS when we found you.
รู้ไหมตอนที่เราเจอคุณคุณถูกแช่แข็งอยู่ใน VS นะ อยู่ในเครื่อง VS ในหุ่นยนต์
Green Eye.
ไอ้ตาเขียว
Green Eye?
ตาเขียวงั้นเหรอ
The Akrid that killed my father.
ไอ้เวรนั่นมันฆ่าพ่อ ฉัน
Do you remember anything else?
คุณยังจำเรื่องอื่นได้อีกไหม ไม่
No.
จำไม่ได้เลย
Nothing.
It might just be temporary amnesia.
มันอาจเป็นแค่อาการความจำเสื่อมชั่วคราว
You should rest.
คุณควรจะพักผ่อนนะ 2 สัปดาห์ต่อมา ตอนนี้พระเอกเราก็หายดีละ ก็ได้มาซ่อมเครื่อง ให้พลังงานความร้อนหรือว่าเสาข้อมูล งาน เสร็จแล้วขอบใจมาก
Job's done.
เป็นยังไงบ้าง แล้ว อะไรล่ะที่เป็นยังไงบ้าง
How's that going?
ดูเหมือนว่านายจะรู้สึกดีขึ้นแล้วนะ แล้วก็ดูเหมือนว่ากำลังจะปรับตัวเข้ากับที่นี่ได้ดี
I don't know about that.
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้างั้นเข้ามาข้างในสิ เดี๋ยวฉันจะหาอะไรอุ่นๆให้ดื่ม เดี๋ยวไป เตรียมกาแฟไว้เลย อุ่นหนาวมาก ไม่มีทางอื่นแล้วหรืองั้นเหรอ
Isn't there some way around?
ฉันพยายามทุกทางแล้วนะ
I've tried everything. There's no other way.
มันไม่มีทางอื่นแล้ว
We can't avoid the Akrid if we want to reach our destination.
เราไม่มี ทางหลีกเลี่ยง พวก เอคิดถ้าหากเราจะไปที่จุดหมายนั้น
If only one of us could pilot a VS.
ถ้าหากพวกเราคนใดคน หนึ่งสามารถขับ VS ได้แล้วก็
I can.
ฉัน
What?
Huh?
ขับได้
You can?
ขับได้งั้นเหรอฉันจำวิธีขับเครื่อง
I remember how to pilot one.
VS ได้ เรา ต้องการ ความช่วยเหลือจากคุณนะ
We need your help, Wayne.
เวน
We could use an able pilot.
เรา ต้องการคนที่ขับมันได้
We are trying to eradicate the Akrid from this world,
เรากำลัง พยายามกำจัด พวก เอควิดออกจากโลก นี้
one hive at a time.
ไปทีละลัง
The Green Eye that killed your father is one of them.
ไอ้ตา เขียวที่ฆ่าพ่อ ของคุณก็เป็นหนึ่งในนั้น เรา กำลังมองหา
We're looking into finding that one,
สิ่งนั้นอยู่
but in the meantime, we could really use your skill.
แต่ในระหว่าง นี้เราสามารถใช้ทักษะของคุณได้ ก็ได้
All right.
พาฉันไปที่รังแรกเลย
Show me to the first hive.
บริเวณใกล้เคียงนี้เรารู้อยู่จุดหนึ่งแต่คุณแน่ใจนะที่จะทำมันได้
We do know of one in the vicinity, but are you sure you're up to this? Quite.
แน่นอนอยู่แล้วสิ ก็ได้
All right, I'll give you the details.
เดี๋ยวฉันจะให้ข้อมูลกับนาย ให้ข้อมูลกับคุณ
It's time to face down Crimson Unity.
ได้เวลา เผชิญหน้า กับ คิมสันยูนิตี้แล้ว คิ มสันยูนิตี้เหรอ
Crimson Unity.
กลุ่มโจรสลัดหิมะที่เป็นคู่อรินะ
They killed our
พวกมันฆ่าเพื่อนของเราและยังขโมยรถบรรทุกของเราไปอีกด้วย
If we get the trailer back, we can maintain the VS
ถ้าเรา นำรถ บรรทุกกลับมาได้เราจะสามารถ บำรุงรักษา
and continue our assault.
VS ได้แล้วเราจะสามารถทำลายรัง เอคิสรังต่อไปได้
But
แต่มันคงจะไม่ง่าย อย่างแน่นอน
it won't be easy.
รถถูกขโมย การต่อสู้คือสิ่งเดียวที่ฉันจำได้
Fighting is the only thing I remember. I'll do it.
ฉันจะไปลุยเอง
Great.
นั่นไง แต่ก่อนอื่น บอกฉันหน่อยเกี่ยวกับพวกโจร สลัดหิมะโจรสลัดหิมะกัน
The Snow Pirates? You mean you don't know?
เหรอ นายไม่รู้จริงๆงั้นเหรอ เดี๋ยว
Where do I begin?
เราจะเริ่มต้นจากตรงไหนดีล่ะ
This world was first discovered 150 years ago.
ดาวดวงนี้ถูกค้นพบเมื่อ 150 ปีที่แล้ว แต่
The humans couldn't resist the vicious attacks of the Akrid.
มนุษย์ไม่ สามารถต้านทาน ต่อการโจมตีอันดุร้ายของอา คิดได้พวกเขาถึง
They even had to abandon the colony once.
ขั้นละทิ้งอาณานิคมแห่งนี้
Only a few privileged made it off-world.
มีเพียงไม่กี่คนที่เดินทางออกนอกโลกได้ ส่วนพวกที่เหลือ
Behind,
ถูกทิ้งและ สุดท้ายก็กลายเป็นโจรสลัดหิมะ
eventually became snow pirates.
Exactly.
ถูกเผงเลย
Got it?
เข้าใจไหม
Yeah, I got it.
ได้เข้าใจแล้วจะทำแผนการบุก
Plan of attack. Wayne,
โจมตี
come on back.
เวน กลับมาที่ฐาน
We'll discuss our next action then.
เราจะเริ่มแผนการต่อไป
Got it.
ริก ยื่นกระแจให้ฉันหน่อย
Rick, hand me that wrench.
Got it.
ได้
Check that out over there.
ดูนั่นสิ
That doesn't look good.
โอ้ย มันดูไม่ดีเลย มัน อยู่ในสภาพ
It's in better shape than I expected.
ที่ดีกว่าที่ฉันคาดไว้อีกนะเนี่ย
The engine's dead.
เครื่องยนต์มันพังแล้ว
We need to replace it before we can get the trailer running again.
เราต้อง ซ่อมมัน ก่อนที่เราจะ ทำให้รถวิ่งได้อีก ครั้งอย่างต้องใช้เวลา
All in good time.
เราไม่มีเวลาแล้วนะต้องบุกเข้าไปแล้ว
Gotta move in first.
ยูริ
Yuri!
A PDA?
PDA
Anything interesting?
มีอะไรน่าสนใจไหม เดี๋ยว แป๊บนึงนะ
Hold on a sec. I just have to break some encryption.
ฉันต้องถอดรหัสบางอย่าง
It's no good.
ไม่ดีเลย นี่ คงใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง
This will take a while.
เนแวกกันเหรอ
Nevak.
ยูริ
Yuri.
Oh,
โอ้ ไม่มีอะไรหรอก
it's nothing. All right,
เอาละ
try to hurry it up.
รีบหน่อยแล้วกัน
There might be something about the green eye on there.
อาจ มีอะไรเกี่ยวข้อง กับดวงตาสีเขียวอยู่ในนั้นก็ได้
Wayne?
เวน เวน เป็นอะไร
The Harmonizer.
The Harmonizer เป็น ส่วนหนึ่งของชีวิตนาย
It's a part of your life. That harmonizer won't work without thermal energy.
Harmonizer จะ ไม่ทำงานหาก ไม่มีพลังงานความร้อน ถ้ามันเริ่มน้อย
If it starts to run low,
นายจะรู้สึกเจ็บ
you'll experience searing pain shooting through your body.
ปวดอย่าง รุนแรงทั่ว ร่างกาย
Left that way, it will start to affect your brain, and then
จาก นั้น มันจะเริ่มส่งผลต่อสมองของ นาย แล้วก็
death.
ตาย อะไรนะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่
Just what the hell is going on?
อธิบายมาสิ
Explain yourself. That thermal energy supply is for emergencies only.
พลังงานความร้อนนั้น มันมีไว้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะเกิดอะไรขึ้น
What happened to it?
กันแน่ ฉัน
I gave it to Wayne.
ให้เวนไปแล้วนะ
Yuri,
ยูริ ไอ้ หมอ นั่นเป็นใครกันแน่
just who is that guy?
คุณซ่อนอะไร
You've been hiding something ever since we rescued him.
บางอย่างตั้งแต่ช่วยเขาไว้ แต่ตอนนี้
But you better tell me.
บอกฉันมาได้แล้ว
Now!
If you knew, it might create a rift between you two.
ถ้าเธอ รู้ว่ามันอาจจะ ทำให้เกิดรอยร้าวระหว่างเราสองคน
And it's fast becoming a canyon.
แล้วมันจะพาเราลงเหวแล้วนะ รู้ไหม ฉันจะเชื่อใจคนที่ฉันไม่รู้จักได้อย่างไร
How can I trust someone I don't know? Oh.
Wayne.
เวน
How's the PDA analysis going?
วิเคราะห์ PDA เป็นยัง ไงบ้าง เสร็จแล้ว
Oh, it's done now.
เราอัปเดตแผนที่แล้ว
We've updated the map, so take a look.
ลองดูสิ
Oh.
โอ้ ดีเลย
Good.